ต้นนี้เป็นเพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองกระถาง 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ เพชรจอมทองลายแบบนี้เลยนะคะ เราแบ่งอยู่ที่กระถางละ 390 บาทนะคะ เพชรจอมทองหน้าชมพูด่างๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าชมพูป้ายเขียวสวยแบบนี้เลยนะคะ เพชรจอมทองค่ะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ 390 บาทจ้า ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ ทักแชทมาได้เลยค่ะ บอนสีต้นนี้คือ อัสดงชงโคนะคะ นี่นะ บอนสีอัสดงชงโคนะคะ วันนี้มีมาแบ่งในกระถาง 6 นิ้วนะคะ นี่เป็นบอนพื้นใบสีแดงนะ เขาจะกัดสีแดงเข้มเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีขาวกระจายไปทั่วทั้งใบนะ แล้วก็เป็นบอนด่างด้วยนะคะ ด่างชมพูแบบนี้นะคะ โตเต็มที่เขาจะกัดสีแดงเข้ม แล้วก็ด่างชมพูนะคะ อัสดงชงโคนะคะ กระถาง 6 นิ้วแบบนี้เราแบ่งอยู่ที่ราคา 900 นะคะ กระถางละ 900 นะคะ นี่นะคะ มีแบ่งแค่ 2 กระถางนี้เท่านั้นนะคะ เป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะ วันนี้เรามีบอนสีตัวนี้มาแบ่งกันนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าโรสนะคะ นี่นะ จะให้ดู เป็นไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าโรสนะคะ นี่นะ โรสนะคะ สวยมากๆเลยนะ เขาจะเป็นแบบ สีแดงนะคะ แล้วก็เม็ดแดงนะคะ นี่นะคะ โรสนะคะ วันนี้ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย เรามีมาแบ่งที่ราคา 100 บาทนะคะ โรสนะคะ กระถาง 4 ไซส์แบบนี้นะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 100 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์เบอร์โทรมาได้เลยจ้า มีแบ่งอยู่ 5 กระถางนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เป็นฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะคะ สวยมากๆ โทรมาได้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นบอนเก่านะ บอนเก่าแล้วก็ บอนชมพูเขียวด้วยนะคะ ชมพูป้ายเขียวนะคะ ตัวนี้เจ้าล้านช้างนะคะ นี่ทรงกระถางสีแบบนี้เลยนะ เจ้าล้านช้างนะคะ เราแบ่งอยู่ที่กระถางละ 150 บาทนะคะ เจ้าล้านช้างนะคะ150 บาท นี่นะคะ มีแบ่งอยู่ไม่กี่ต้นเองนะคะ มีจำนวนน้อยนะคะ เจ้าล้านช้างเป็นบอนเก่านะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้หรือว่า add ไลน์นะคะ เบอร์โทรได้เลยค่ะ เจ้าล้านช้างนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โทรมาได้นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมที่สวนเราอ่ะกับสีเข้มสวยมากนะคะ สีเขาจะเป็นออกแดงๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงปู่ทิมนะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปสั้นนะคะทำคลิปสั้นต้นแม่ให้ดูนะคะ ตอนนี้ต้นแม่น่าจะอยู่โซนหลังบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ มีจำนวนนะคะ มีประมาณ 3-4 ต้นนะคะ เขาจะเป็นแบบด่างเลอะๆนะ หลวงปู่ทิมแต่ว่าสีเขาสวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรนะคะ วันนี้เรามีมาแบ่งกันนะ อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ นี่ อันนี้คือกัดสีเต็มฟอร์มนะคะ ประมาณนี้เลย ดูนะคะ อันนี้เราใส่กระถาง 12 นิ้วไว้นะคะ ชินบัญชร วันนี้เรามีมาแบ่งกันด้วยนะคะ เป็นกระถาง 4 นิ้ว เริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ ชินบัญชรหน้าเข้มๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเข้มทั้งหวานเลยนะคะ ชินบัญชรค่ะ หน้านี้นะคะ เราแบ่งต้นลูกเริ่มกัดมาแล้วแบบนี้นะคะ กระถางละ100 บาทนะ นี่นะคะ สนใจทักมานะคะ ชินบัญชรค่ะ